สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนานะครับอ่าตองหนึ่งนะครับหรือพิษโลกเจ็ดสองนะครับช่วงเย็นลมแรงมากเลย นะครับช่วงนี้ก็สภาพอากาศอย่างที่เห็นครับนี่ มีต้นลมนะครับแต่ฝนไม่ไม่ยังไม่เห็นนะครับอันนี้อ่าหอมฟุ้งหรือหอมเก้าแปดนะครับอันนี้ยังเป็นตองหนึ่งอยู่นะครับต้อมทำขั้นเนี่ยครับขั้นไว้ทำสามสายพันธุ์เลยนะครับในฤดูกาลนี้นะ ก็จะลองดูที่ว่าอ่าจะเป็นยังไงนะครับจะได้รู้ว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีอ่าความแตกต่างยังไงทำฤดูกาลนี้แล้วจะเป็นแบบไหนตั้งแต่ต้อมทำมาจนข้าวได้สี่สิบสองวันนะครับ อ่าการเปลี่ยนแปลงมีแน่นอนนะครับก็คืออ่าอาล่างอาล่างเป็น เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด นะครับแปลงล่างสองอันนะครับอันนี้เป็นตองหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับว่าอันไหนโตเร็วกว่ากันนะครับก็ อ่า เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด โตเร็วกว่านะครับรองลงมาก็จะเป็นตองหนึ่งส่วนหอมฟุ้งเนี่ย อ่าค่อนข้างที่จะมีลักษณะเด่นของเขาก็คือการแตกกอดีนะครับหมายถึงว่าการแตกกอของเขาเนี่ยจะดีมากเลยนะครับที่ต้อมได้ทำเปียกสลับแห้งแล้วก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของอ่าใส่ปุ๋ยฉีดยาแล้วดูมานะครับ หอมเก้าแปดรู้สึกว่าจะอ่าเป็นสายพันธุ์ข้าวที่ อ่าอายุน้อยนะครับแต่การแตกกอหรือเดินกอเนี่ยของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดี นะครับนี่ อันนี้คือหอมฟุ้งนะครับหรือหอมเก้าแปด นะครับที่เห็นเป็นต้นขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ข้าวดีดนะครับนี่เห็นปะ เป็นอ่าตัวผู้นะครับเป็นสายพันธุ์ข้าวที่ต้อม อ่าเพิ่งเคยทำแล้วก็เห็นว่าตัวผู้อ่ามีปริมาณเยอะพอสมควร นะครับก็มีสายพันธุ์นี้แหละแต่ราคาเขาจะให้ราคาดีกว่าข้าวสายพันธุ์อื่นนะครับสำหรับอ่าหอมเก้าแปดนะครับหรือหอมฟุ้งเนี่ยเป็นข้าวนิ่มข้าวหอมนะครับอายุการเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณร้อยไม่เกินร้อยห้าวันประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็เป็น สายพันธุ์ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ต้อมจะพิจารณาในรอบต่อไปส่วนตองหนึ่งนะครับเป็นข้าวแข็งอายุการเก็บเกี่ยวก็พอๆกันนะครับแต่ลักษณะของเขาที่ต้อมมองนะ การแตกกอหรือแตกพุ่มเนี่ย ตองหนึ่งจะสู้หอมฟุ้งไม่ได้นะครับจะสู้ไม่ได้เลยแต่เรื่องของรวงอันเนี้ยต้อมไปดูมาหลายที่รวงสวยนะครับแต่เขาเข้าไม่ค่อยเขาเรียกว่าเข้าไม่เต็มทุกเมล็ดเนาะเพราะว่ารวงเขาเยอะดังนั้นการใส่ปุ๋ยฉีดยาต้องต้องอ่าต้องถึงหน่อยนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้กับ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด เนี่ยที่ต้อมมองนะครับต้อมไม่เคยทำเหมือนกันรอบนี้เป็นรอบแรกนะครับทั้งสามสายพันธุ์นี้เลยต้อมเป็นอ่าทำรอบแรกทั้งหมดนะครับดังนั้น วันนี้สี่สิบสองวันแล้วนะครับดูการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตใกล้เคียงนะครับแต่คุณลักษณะเด่นของเขาเนี่ยมันดีคนละอย่างนะครับอย่าง อ่า เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด เขาโตเร็วต้นสูงนะครับตองหนึ่งตองหนึ่งเนี่ยก็ อ่าที่ต้อมมองนะไม่ค่อยไม่มีเชื้อราเลยนะครับมันก็ไม่มีเลยเนี่ยอันนี้ตองหนึ่ง นะครับมันไม่มีเลยนะครับหรือยังไม่มีก็ยังไม่รู้เนาะเพราะว่าฉีดยาตามระบบส่วนอ่าหอมฟุ้งก็ยังไม่มีแต่ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด เนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มมีนิดหน่อยๆเป็นเรื่องปกตินะต้อมมองนะครับ นี่อันนี้ตองหนึ่ง ก็จะมาพาเดินดูวันนี้ลมแรงมากครับ เนี่ยลมแรงมากฝนก็อ่อยๆหน่อยๆไม่ตกนะต้อมเพิ่งดึงน้ำอัด นะครับต้องดึงน้ำใส่เนาะในช่วงนี้ระยะเวลานี้คือถ้าน้ำแห้งเดี๋ยวหนอนกอลง นะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างคือว่าอ่าข้าวต้องการน้ำแล้วต้อมจะไม่ทำเปียกสลับแห้งแล้วนะครับเพราะว่าข้าวอายุน้อย นะครับข้าวอายุน้อยต้อมทำรอบเดียวก็คือในช่วงเลทประมาณ อ่าหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรอบแรกก็คือต้อมทำในช่วงอายุยี่สิบวัน นะครับประมาณนี้จนถึงสามสิบวัน นะครับนี่ อันนี้เป็น เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด นะครับหรือซิซิเนีย สูงมากครับเนี่ย ยิ่งข้างๆนะนี่ไม่ต้องพูดเลย นี่ครับต้นใหญ่ นี่ ต้นใหญ่ สี่สิบสองวันข้าว นะครับก็เป็นสายพันธุ์ข้าวที่ อ่ามีคนมาถามหาอยู่นะครับมีคนมาดูแปลงต้อมอยู่เหมือนกันนะครับส่วนตองหนึ่งเนี่ยเขาทำกันเยอะแถวบ้านต้อมอะนะครับแต่เขาบอกว่าผลผลิตเนี่ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะลองดูของต้อมว่าจะเป็นแบบไหนนาต้อมน้อยต้อมก็เลยศึกษาอยากจะลองทำพันธุ์นั้นพันธุ์นี้นะครับแต่ละสายพันธุ์ไว้เพื่อ อ่าพิจารณาในรอบหน้าหรือพี่ๆน้องๆเข้ามาดูในคลิปเนี่ย อ่าอยากจะทำพันธุ์ไหนดีจะได้เป็นแนวทางเพราะว่าต้อมทำมาแล้ว นะครับส่วนฤดูกาลนี้ที่ต้อมมองนะ อ่าเชื้อราไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่คือทำง่ายทำง่ายกว่ารุ่นสองหรือรุ่นที่ว่า อ่ารุ่นต่อจากต้อมเนี่ย ต้อมว่ารุ่นนี้ทำง่ายนะครับแต่ก็ต้องต้องคอยดูว่าจะมีปัญหาไหมช่วงข้าวท้องข้าวออก ยันข้าวก้มอ่านี้ก็ต้องถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับที่อยากจะศึกษาไปกับต้อมในตัวเลยก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะครับเคมีธาตุรองหรือจะเป็นฮอร์โมนที่เป็นชุดนะครับหนึ่งชุดฉีดได้สิบไร่ตั้งแต่ข้าวเล็กยันเก็บเกี่ยวหรือจะเป็นยาที่ฉีดนะครับหมายถึงว่ายาเนี่ยฆ่าหนอนฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ยเชื้อรานะครับมีทั้งหมดเลยถ้าใครสนใจนะครับมีเป็นชุดเลยครับราคาประหยัด ราคาประหยัดนะครับขอย้ำราคาดีมากนะครับเหมาะกับเกษตรกรชาวนาอย่างต้อมคนหนึ่งที่ ทุนไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆท่านไหนที่มีนาเยอะๆเราก็ ใช้ยาราคาที่ว่าแบบ ประหยัดดีกว่านะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ลุงตี๋ตะวันแดงครับ